เราเนี่ยส่งเสริมการผลิตรถยนต์ อี วี อย่างหนักเหลือเกินนะคุณแขก เรามีมาตรการ อี วี รถยนต์ อี วี อยู่ในประเทศไทยมากมาย แล้วบอร์ด อี วี ยังคงเดินหน้าส่งเสริมรถยนต์ อี วี อีกแค่ไหน สัก สอง สาม สี่ ห้า ปีที่ผ่านมาที่เรามีโรงงานผลิตรถยนต์ อี วี มากมาย ประเทศไทยเนี่ยเพื่อนผมตกใจมากนะคุณแขก เพื่อนผมที่มาจากญี่ปุ่นมาจากหลายๆประเทศบอกโอ้ประเทศยูเนี่ยรถจีนวิ่งอยู่เยอะแยะมากมายเนี่ยประกอบในประเทศไทยหรือนำเข้า เรามีนโยบายในช่วงแรกนะครับว่าเปิดให้เขาสามารถนำเข้าได้มาทั้งคัน โดยที่ยังไม่ต้องมาผลิตในประเทศไทยก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาถึงมาสร้างโรงงาน รัฐบาล พยายามที่จะบี้ว่าถ้าคุณนำเข้าคุณต้องผลิตเพิ่มอีกเท่าไหร่เพื่อที่จะมาออฟเซ็ตกัน อันเนี้ย คุณอนุทินจะเป็นประธานบอร์ดในปลายเดือนนี้เหมือนกัน ทุกคนก็ตั้งคำถามว่าเราจะมีการไปบี้ให้บริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้า สามารถที่จะดำเนินการ ได้แค่ไหนที่จะทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์ของเราเนี่ยเติบโตได้ อย่าง ทั่วถึง inclusive ได้นะคุณแขกและเท่าเทียม อย่าลืมนะครับว่าคุณแขกจำได้ไหมว่าการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในยุค สามสิบ ปีที่ผ่านมาก็คือการเข้ามาของบริษัทรถยนต์ญี่ปุ่น ที่เข้ามาทั้งห่วงโซ่อุปทาน มาใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตเยอะมากในยุคของรถยนต์สันดาป แต่ว่าพอพอรถยนต์ อี วี เนี่ยญี่ปุ่นเขายัง concern นะว่าเฮ้ยประเทศ you อ่ะประเทศ you การผลิตไฟฟ้า you ก็ยังใช้เอ่อฟอสซิลอยู่นี่นะถึงแม้ว่าจะขยับไปเป็นรถไฟฟ้า แต่ว่าพลังงานไฟฟ้าเข้ามาจากฟอสซิลมันก็สร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมอยู่ เรายังคิดไม่ตกทั้งระบบ ญี่ปุ่นก็เลยตั้งคำถามว่า เอ๊ะ มันไปได้จริงหรือเปล่า แล้วยิ่งไปหนุนรถยนต์ อี วี แต่พลังไฟฟ้าเรายังไม่สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นปัญหาที่มันไม่ไม่มันไม่ครบลูปแบบนี้ แล้วยังหนุนรถไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง เราลืมญี่ปุ่นไปหรือเปล่าด้วยนะ แล้วห่วงโซ่อุปทานที่เกี่ยวกับรถยนต์ของบ้านเราที่มันเคยเป็นรถยนต์สันดาปเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป เพราะว่ารถยนต์ที่เป็นสันดาปมันใช้ชิ้นส่วนรถยนต์มากกว่ารถยนต์ที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเยอะมาก ล่าสุดมีโพสต์อันหนึ่งเขาไปไปหยิบความเห็นของทูตญี่ปุ่นใช่ไหมประจำประเทศไทย
ค่ะ
เขาเขาว่าไงบ้างคุณแขก
ก็นี่อ่านนะคะของ Japan Salaryman บอกว่าอะไรคือทางรอดของไทยญี่ปุ่น ผ่านมุมมองของเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย <coughs> คุณ แอดมิน Japan Salaryman บอกว่าผมไปดูรายการ The World Dialogue ของ The Standard เราต้องบอกเลยว่าตอนนี้ญี่ปุ่นมองไทยด้วยความเป็นห่วงจริงๆ เขาเล่าว่ารถยนต์ไฟฟ้าจากจีนวิ่งเต็มถนนกรุงเทพ หลายคนมองว่านี่คือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่ในสายตาญี่ปุ่น ประเทศที่อยู่เบื้องหลังอุตสาหกรรมรถยนต์ไทยมากว่า สี่สิบ ปี คือสัญญาณเตือนของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจทั้งระบบ กว่า สี่ ทศวรรษที่ผ่านมาญี่ปุ่น คือผู้วางรากฐานตั้งแต่โครงการ Eastern Seaboard ที่เปลี่ยนพื้นที่เกษตรให้กลายเป็นเมืองอุตสาหกรรมสร้างงานนับล้าน สร้างแรงงานฝีมือและสร้าง supply chain เอส เอ็ม อี ไทยทั่วประเทศจนทั่วโลกเรียกว่าดีทรอยต์แห่งเอเชีย แต่พอคลื่นลูกใหม่อย่าง อี วี จากจีนเริ่มบุกตลาดญี่ปุ่นกลับไม่ได้ออกมาบ่นหรือกลัวว่าจะโดนแย่งส่วนแบ่ง สิ่งที่เอกอัครราชทูตมาซาโตะโอตากะพูดกลับตรงไปตรงมาและน่าคิดมากก็คือเราขอเพียงสนามแข่งขันที่เท่าเทียมคำพูดนี้ไม่ได้หมายถึงการขอลดภาษีหรือขออภิสิทธิ์แต่หมายถึงขอกติกาเดียวกันสำหรับทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยเพราะรถที่ผลิตในไทยทุกวันนี้ไม่ใช่ของญี่ปุ่นล้วนๆแต่คือรถที่คนไทยผลิตโดยวิศวกรไทยชิ้นส่วนของไทยนับพันชิ้นที่อยู่ในห่วงโซ่อุตสาหกรรมเดียวกันถ้าเราปล่อยให้รถนำเข้าที่ไม่ได้สร้างงานไม่ได้สร้างภาษีกลับได้แต้มต่อจากนโยบายสิ่งที่เสียไปจะไม่ใช่แค่บริษัทญี่ปุ่นแต่มันคืออุตสาหกรรมในไทยทั้งระบบกำลังจะหายไปต่อหน้าต่อตาท่านพูดพูดต่อว่า
อืม อืม อืม
อี วี คือ Game Changer แต่ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายในตอนนี้ ไฟฟ้าที่ใช้ชาร์จรถมาจากพลังงานสะอาดจริงหรือเปล่าถ้ายังมาจากถ่านหิน อี วี ก็ไม่ได้ช่วยลดคาร์บอนอย่างแท้จริงยังมีปัญหาเรื่องมูลค่ารถมือสองโครงสร้างพื้นฐาน
อืม จริง
แล้วก็พร้อมกันนั้นท่านเอกอัครราชทูตยังพูดว่าอย่าทิ้งอุตสาหกรรมรถกระบะของไทยเพราะนั่นคือหัวใจเศรษฐกิจที่โลกยังต้องการก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถ
อืม
ไปฟังใน The Standard หรือว่าไปอ่านในเพจ Japan Salaryman ได้ ก็
อืม
จำได้ไหมคะว่าตอนนายกเศรษฐาไปญี่ปุ่น นายกเศรษฐาได้ตระเวนคุยกับ ผู้ประกอบการรถยนต์ญี่ปุ่นเกือบทุกยี่ห้อรวมถึงไปถึงคูโบต้าเลยและบอกชัดเจนว่าประเทศไทยไม่มีวันทิ้งเรื่องรถสันดาป
ผู้ประกอบการรถยนต์ อืม
ทั้งรถ อี วี และรถสันดาปเนี่ยเราจะไปควบคู่กันและญี่ปุ่นคือ
ต้องโตไปด้วยกัน
partner ทางเศรษฐกิจทางธุรกิจของประเทศไทยมายาวนานคือเพื่อนแท้คือมิตรแท้
อืม
เราจะจับมือเดินไปด้วยกัน
อืม อืม
คุณผู้ชมเราเราคิดถึงนายกแบบนั้นไหมอะเราคิดถึงนายกที่
จำได้ อืม
สามารถ balance ทั้งเรื่องรถ อี วี จากจีนตอนคุณเศรษฐาก็ขับขับ บี วาย ดี เข้าทำเนียบจำได้ไหมคะ
จำได้
แล้วก็เอารถ
จำได้
อี วีไปที่บ้านฉางถูกไหม แล้วหลังจากนั้นก็ไปหาญี่ปุ่นทันทีแล้วบอกว่าผมขับ
อืม
บี วาย ดี เข้าทำเนียบก็จริงแต่ว่ารถน้ำมันเนี่ยรถสันดาปยังไงก็คือสิ่งที่เป็น major เป็น main หลักเป็นสิ่งที่ ต้องอยู่กับเราไปอีกยาวนานมากแล้วสิ่งนี้คือเอ่อเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยง เอส เอ็ม อี ไทย คือ
อืม
คือเขาทำงานน่ะเขาทำงานรอบคอบรอบด้านนะ แล้วเราเห็นภาพแบบสามร้อยหกสิบองศานะคะในสมัยนายกเศรษฐาในสมัยนายกแพทองธารเนี่ย
อืม
เราเห็นแล้วเราเห็นทีมที่ทำงานอยู่ข้างหลัง
อืม
ชัดเราเห็นภาพทุกคนที่เดินตามแล้วเรารู้ว่าใครทำอะไร
อืม ครับ
แต่ใน
ใช่
ในรัฐบาลนี้พอเราทวงถามเขาก็บอกว่าอ๋อเขาเลือกผมมายุบสภาเขาไม่ได้เลือกผมมาทำงาน แต่พอแต่พอเราไม่ทวงถามอะไรเขาก็ทำในสิ่งที่แบบเอ้าอยู่ไปเซ็น
อืม
rare earth ทำไมเนี่ยไหนบอกว่าคุณจะยุบสภาเห็นป่ะคุณผู้ชมว่า
ใช่ ใช่
เราขยับตรงไหนก็ผิดหมดเลย เพราะว่าถ้าเราไปทวงงานเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้มาทำงานเขามายุบสภาแต่พอเรารอให้เขายุบสภาเขาไปย้ายข้าราชการหรือเขาไปเซ็น
อืม
เอ็ม โอ ยู Rare Earth คุณผู้ชมเห็นหรือยังแล้วไม่ต้องมาถามแขกว่าทำไมพี่แขกไม่ด่าภูมิใจไทยทำไมพี่แขกด่าแต่ส้ม ก็เพราะว่าต้นทานความชิบหายอ่ะมันเกิดจากส้มไง
ถูก ถูก และนี่นี่ผมนั่งย้อนอ่านข่าวเก่าที่คุณแขกพูดถึงว่านายกเศรษฐาไปญี่ปุ่นตอนปลายปีหกหกนะ ตบท้ายนะ นายกเศรษฐาบอกว่าถ้ารัฐบาลผมอยู่ครบสี่ปี ทุกโครงการที่ผมไปคุยกับญี่ปุ่นจะสำเร็จอย่างแน่นอน โอ้ย คือนายกเศรษฐาเนี่ยนะ คุณคุณแขก เอ่อ นายกเศรษฐาไปคุยกับผู้ประกอบการญี่ปุ่นทุกเจ้า
ใช่
ทุกเจ้า แล้วก็ไปกระตุ้นว่าญี่ปุ่น คือเขาจะบอกว่าเป็นเพราะญี่ปุ่นเนี่ยช้าเรื่อง อี วี เองก็จริงญี่ปุ่นเขายอมรับว่าเขาว่าเขาช้าเรื่อง อี วี เองเนี่ยนะครับ แต่ว่าเนี่ยนะฮะ เอ่อ นายกญี่นายกเศรษฐาไปคุยกับทุกเจ้าเลยว่ามาลงทุน อี วี ไหม ไปคุยกับ Mazda ไปคุยกับบางเจ้าที่ลองสนใจมาผลิตรถยนต์ไฟฟ้าไหม คือคุณเศรษฐาเจอมิตซูบิชิ เจอ Honda เจอนิสสัน เจอซูซูกิ เจออีซูซุ
ใช่
โอ้โห แบบทุกคนพร้อมที่จะมาลงทุนในประเทศไทย แม้แต่โตโยต้าผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ในยุคปีคุณเศรษฐาปี หกหก ก็บอกว่าเขาจะมาผลิตรถยนต์โตโยต้าไฮลักซ์ไฟฟ้าในประเทศไทย โอ
อืม
้
คุณผู้ชม
นี่
เราเนี่ยต้องอ่านข่าวแบบให้
เนี่ย
ให้รู้ว่าข่าวไหนเป็นประโยชน์นะ แต่คุณผู้ชมดูสภาพสื่อไทยอะ
อืม
วัน ๆ ตามเรื่องอะไร เรื่องเนี้ยสำคัญมาก และเรื่องเนี้ยสื่อไทยเคย เคยทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันสำคัญ และสิ่งที่นายกเศรษฐาทำอะมันสำคัญขนาดไหน เคยพูดไหม ไม่เคย
อืม
คุณผู้ชม
อืม
ลงข่าวก็จริงนะแต่มันไม่เคยถูกนำมาเป็น
อืมเนี่ย
Agenda หลักที่แบบ โอ้โฮ สำคัญมาก คุณไปให้พื้นที่กับสก๊อยกับอะไรอย่างเงี้ย สก๊อยการเมืองอะ
ใช่
เราให้พื้นที่กับสก๊อยทางการเมืองมากเกินกว่าเหตุนะคะ
ใช่
ทุกวันเนี้ย
เนี่ย ประโยคสุดท้ายสิ่งที่คุณเศรษฐาพูดแบบมันเศร้ามากคุณแขก เมื่อถามว่ามีการประเมินว่าโอกาสที่ญี่ปุ่นจะมาลงทุนสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ในรัฐบาลชุดนี้ เศรษฐาบอกว่าถ้ารัฐบาลตนสี่ปีที่โครงการเข้าสำเร็จเพราะว่าเขาจะเข้ามาเร็ว บางอันปีหน้าก็เข้ามาแล้ว ปีหน้าคือปีหกเจ็ด ไม่รู้จะได้เข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าคุณเศรษฐาก็เด้งจากเก้าอี้ไป เป็นไงล่ะ เฮ้ย เสียใจ เศร้า เศร้าไหม เนาะ อ่ะ ก็เวรกรรมที่ส้มเลือกมา ประเทศชาติไปไม่ไปไม่ถึงไหน ความผิดทุกอย่างอยู่กับส้มนะครับท่านผู้ชม <laughs> ผมย้ำอยู่ตอนนี้ผมย้ำนะฮะ
คือ อนาคตอยู่ในมือเราค่ะคุณผู้ชม
ประเทศเราไม่ไปถึงไหน
ได้เลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งก็คิดดี ๆ แล้วกัน เราไม่ได้มาบอกแบบ
ใช่
ว่ามาชี้นำ อะไร นะ แต่เราเอา แฟกต์ มาแบให้ดูอะ แล้ว แล้ว ล คุณผู้ชมลองกลับไปถามตัวเองว่า
อืม
What's going on คือมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศแล้วมันมันมันเพราะอะไร
ใช่คือผู้ชมย้อนกลับไปดูนะว่าผมเชื่อว่าข่าววันนั้นที่บรรดาสื่อลงก็สื่อก็ลงไปเอ่อ take it for granted ก็เศรษฐาไปแล้วก็ลงข่าวลงข่าวไปวันนี้เนี่ยบรรดาสื่อคุณได้ไป revisit หรือเปล่าว่าสิ่งที่คุณลงน้ำคุณลงข่าวไปวันนั้นเนี่ย มันเลือนหายไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆของประเทศไทยการลงทุนก้อนใหม่ คือญี่ปุ่นเนี่ยไปถูกเศรษฐาไปบี้ว่าเฮ้ยแกมาลงทุนรถไฟฟ้าในประเทศไทยด้วยสิ ญี่ปุ่น yes แล้วนะญี่ปุ่นพยักหน้าแล้วนะ มีใครตามต่อหรือเปล่า
แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมคะช่วงที่นายกเศรษฐากับนายกแพทองธารเป็นนายกอ่ะเราจะได้อ่านข่าวว่ามีนักลงทุนคนนั้นคนนี้มาเจอนายกอ่ะทุกวัน วันละเป็นสิบสิบคณะ
อืม
แต่ตอนนี้เราเราไม่เจอข่าวอะไรแบบนั้นอีกแล้ว
เออ เออแล้วก็นะสตูดิโอหนังก็มาอันนั้นก็มานี่ก็มาและอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตลกมากกับไม่ได้ว่านะแต่ว่าที่คุณสุปจีพูดว่าการไปเยือนเอเปกครั้งนี้ประเทศไทยกลับไปยืนบนเวทีโลกอ่ะคุณสุปจีครับก็รักกันนะครับแต่ว่าประเทศไทยกลับไปยืนบนเวทีโลกตั้งแต่นายกเศรษฐาเดินเป็นบินเป็นแมงหวี่เป็นเซลส์แมนแล้วครับตอนนั้นโลกมองไทยมาแล้วนะฮะ
ก็ตอนนั้นพวกคุณก็เรียกเขานายกเซลแมนบินยิ่งกว่าแมลงวัน
ย้ำ อืม
<chuckles> แล้วก็ แล้วตอนนี้สื่อไทยนำเสนออะไรคะสื่อสื่อเกาหลีชื่นชมภรรยานายกไทยสวยเหลือเกิน แขกถามว่า
อืม
คนไทยได้ประโยชน์อะไรจากข่าวนี้คะ